สวัสดีค่ะ มื้อนี้เราสิมาแต่งหน้านะคะ ลุคที่แบบแปลกใหม่นั่นก็คือ แม่นะคะอยากได้ลูกสาว พ่ออยากได้ลูกชายเราก็สิเอามา match กัน แล้วก็เลยออกมาเป็นการแต่งหน้าลุคนี้ นั่นแหละค่ะ ลุคที่เราสิแต่งมื้อนี้เดี๋ยวไปเบิ่งว่าเราสิมีกระบวนการจั่งใดแหน่ใส่หยังแหน่ วาดนงวาดหนวดจั่งใดให้คือผู้ทรงผู้ชาย ไปเบิ่งกันเลยค่ะ เราก็สิมาลงตัวตัว บี บี นะคะ เป็นตัวแรกเลยในการแบบแต่งหน้าลุคนี้เนาะ ลงไปเลยยาวๆ โย่ เราก็สิมาเซตนะคะ บี บี ด้วยแป้งซาซิเหมือนเดิมนะคะ บางๆเหมือนกันนะคะ บางๆ เดี๋ยวมันสิเทานะถ้าลงหน้าเหมือนเดิม เราก็สิมาเริ่มแต่งของผู้หญิงก่อนเลยนะคะ ฝั่งนี้นะคะการบล็อกตานะคะ อันดับแรกบล็อกสีชมพูนะคะ ไปเลยฉ่ำๆ ต่อไปเราก็สิมาเขียนคิ้วกันนะคะ คิ้วคือมงกุฎของใบหน้าเนาะ ก็คือเขียนไปเลยโก่งๆแหลมๆคมๆ ใส่สีขาวนะคะ เก็บใต้ท้องคิ้วนะคะ เก็บรายละเอียดด้วย เดี๋ยวจะไม่สวยนะจ๊ะเด็กๆ ต่อไปนะคะก็ปัดแก้มนะคะ ปัดให้มันสวยๆนะคะ บ่เอาคือดากลิงแล้วเด้อ เอาให้มันคือคนเด้อบัดนี้ ต่อไปเราก็สิมาทาลิปนะคะ เพื่อ finish look ของลุคผู้หญิงเนาะ แล้วก็ไปแต่งผู้ชายต่อเด้อ ค่ะในการแต่งหน้าฝั่งผู้ชายนะคะเราก็สิเขียนคิ้วเนาะ เอาสีดำกลบคิ้ว แล้วก็เฮ็ดให้คิ้วใหญ่ขึ้น ให้คิ้วหนาๆดำๆดกๆเนาะ เพราะว่าเป็นผู้ชายมันต้องคิ้วหนาเนาะ แล้วต่อไปนะคะเราก็สิใส่สีดำนะคะ มาวาดหนวดและเคราเนาะให้มันดกๆดำๆเลย
ดีเจ บีส รีมิก
ตะดานี่นะคะก็เสร็จแล้วสำหรับลุค ฝั่งนี้เป็นผู้ชาย ฝั่งนี้ เป็นผู้หญิงนะคะ ก็เป็น ดูสิขนาดลิปยังแบบอันนี้เลยก็คือ สำหรับผู้ชายก็แต่งง่ายมากก็ปัดคิ้วสีดำแล้วก็วาดหนวดนะคะ ก็คือหนวดก็คืออะไรก็ไม่รู้วาดแบบไม่เป็นเนาะก็วาดได้แค่นี้เนาะแล้วก็อันนี้ก็เขียนคิ้วแล้วก็ปัดแก้มก็ ประมาณนี้สำหรับลุคลูกสาวลูกชายมาอยู่ในร่างเดียวกันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ สำหรับใครที่ชอบนะนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยกด subscribe ให้ด้วยสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปแล้วไปล้างหน้าก่อนเพราะว่าวันนี้แต่งหน้าแบบ ไปแล้วบ๊ายบาย